มันม่วงเนี่ย
<chuckles> เอาฟิกเกอร์ฟิกเกอร์อุ้ยเหี้ย
มาโห เวทมนต์เพลิงมังกรหมัดทะลุทลาสถานฟ้าเอาอยู่ฝั่งนี้
ไม่โดน
รออยู่รออยู่ว้ายไม่เป็นไรเพราะ skill หนึ่งเราเอามาตะวีหนึ่ง
นี่ไงวีหนึ่ง
ก็วันนี้นะครับมิลิมเราทำอะไรมาบ้างเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับตัวฉี skin มิลิมนาวาก็ skill หนึ่งเราก็แค่ทำมาให้ไม่มี cooldown เพื่อที่จะได้เคลื่อนที่เร็วนั่นเองแต่ว่าเวลาสไลด์ก็มี damage นะแรงด้วยเพื่อที่เราจะให้มันสมจริงนะครับเพราะว่ามิลิมในในเรื่องเนี่ยโหดมากโหดกว่าแบบริมูรุตอนแรกๆอีกนะครับริมูรุไปโหดกว่าตอนหลังๆแล้วนะ skill สองก็แบบนี้เลยครับลูกใหญ่ๆเบิ่มๆส่วนเขาเรียกว่าจุดขายของนางเนี่ยก็คือ ulti นะครับมีความอลังการความใหญ่เวอร์ที่แบบดูนะซุ่ม เห็นเห็นที่ออกไปไหมอาจจะมองไม่ทันนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบดูหินที่มันโผล่ไปนะว่าไกลขนาดไหน ซุ่ม ซึ่งประมาณนี้ครับ cooldown ที่มีก็เจ็ดวิซึ่งเอาไว้เกียนล้วนๆเลยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้มิลิมนาวาเนี่ยจะเกียนแค่ไหนนี่ทีธรรมดาโคตรเร็วไม่ได้เร็วธรรมดานะแรงด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับแต่ว่าก่อนรับชมคลิปเนี่ยมีอะไรให้ฟังนิดนึงเติม Robux ใน Roblox ง่ายๆแบบไม่โดนโกงนะครับต้องเติมกับเติมเกมยี่สิบสี่เข้าไปในเติมเกมออนไลน์เลื่อนลงไปหัวข้อเติม Roblox แล้วก็จะเห็นแพ็กเกจมากมายเลยนะครับซึ่งบางแพ็กเกจเนี่ยให้ ที จี Coin กลับมาอีกด้วยนะครับปกติก็มีส่วนลดออกแพ็กเกจอยู่แล้วได้รับ ที จี Coin กลับมาก็เหมือนได้รับส่วนลดสองชั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเหรียญ ที จี Coin สามารถนำไปแทนเงินในการเติมแพ็กเกจอื่นๆในอนาคตได้และยังไปเล่นกิจกรรม cashback หมุนเพื่อรับเงินคืนและรางวัลอื่นๆใน spin อีกมากมายได้อีกด้วยครับพอเราเลือกแพ็กเกจที่เราจะเติมได้แล้วในขั้นตอนนี้เราก็กรอก ไอ ดี ด้านบนจากนั้นก็กรอก password แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงด้วยเพราะว่าเว็บเติมเกมยี่สิบสี่เป็นเว็บจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายที่มีทุนจดทะเบียนกว่าหนึ่งล้านบาทดังนั้นเนี่ยปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างกดยืนยันการทำรายการและระบบเนี่ยจะผลักเราไปในแฟนเพจ Facebook ครับเพื่อยืนยันถ้าหากว่าใครที่มีสองชั้นเนี่ยก็จะต้องยืนยันตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้แอดมินเนี่ยจัดการเติมให้สำหรับคนที่มีสองชั้นหลังจากทักเพจไปครับแอดมินก็ตอบเร็วมากดำเนินการได้แบบโคตรเร็วเลยจากตอนแรกที่ผมมีเก้าสิบเก้า Robux ตอนนี้ก็มีแปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้วครับใช้เวลาในการเติมเนี่ยไม่กี่นาทีเองนะดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยครับสำหรับใครที่อยากเติม Robux แบบคุ้มๆได้รับส่วนลดในส่วนลดอีกและยังปลอดภัยแบบโคตรๆเนี่ยครับก็ต้องแนะนำเลยว่าเติมเกมยี่สิบสี่และไม่ได้เติมได้แค่เกมเดียวนะครับรองรับเกมกว่าห้าสิบเกมดังนั้นเนี่ยเหมาะแก่การเป็นเว็บเติมเกมประจำของทุกคนมากๆดังนั้นเนี่ยใครที่อยากเติมเกมคุ้มๆนะครับผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ด้านล่างสามารถมาเติมกันได้นะครับเดี๋ยวทุกคนครับก็ ROV นี้ผมเล่นเป็น skin มิลิมนาวานะก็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 เป็นฉี่นั่นเองที่เข้ามาใหม่ใน ROV ล่าสุดนะครับก็ไปตำกันเอาเองก็วันนี้ก็เป็นไม่ใช่เทพเป็นแค่ตัวปกติที่ก็นะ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 ไอ้นี่ก็คือทำให้เหมือนในอนิเมะที่สุดเลยนะสกัดที่ว่าต่อยรัวนะครับก็ เอาดิ
ก็มาดิ <chuckles>
เอาดิเอาดิก็เอาดิ
แลกกันไป
ก็เอาดิก็แลกกันไปดิก็แลกหมัดกันอ่ะแลกหมัดกันอ่ะ
ได้ข่าวว่าตัวทำมาโกงแต่ได้แค่นั้นน่ะมาดิ
ใจเย็นอันนี้คืออะไรก่อนแล้วคืออะไรขี่สลามเหรอเย็ดเข้ดึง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  จึ๊บตะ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 
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่เอา <chuckles> ไม่เอา ไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันนะว้ายอุ้ยเหี้ยตกใจหมด
เออ skill สองเนี่ย hit hitbox มันจะแปลกๆนะมันดูเหมือนเมื่อกี้โดนในนุนะแต่ว่ามันจะไม่ตายนะครับตั้งแต่รอบก่อนละแต่ไม่เป็นไรเราเน้นต่อยธรรมดาแค่นี้ก็เหลือแล้วดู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 ไปเยี่ยมน้องเอ็มเลนล่างดีกว่า
เออเอ๊ะเอ๊ะเข้ามาสิ
ไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อเหรอ
อุ้ยโอ้โหเหมือนจะกันได้กันได้แค่ห้าวิตีไม่เข้าอีก โอ้จอมมารว่ะโมโหโมโหเขาเรียกกันในอันนี้ใช่ไหม
มามาโฮน้องมาโฮไม่ใช่โมโฮอันนั้นมันอันนั้นโกรธ
เคย มอ อ๋อโมโหโมโหอะโมโห
<chuckles>
มาโฮ จอมมารแปลว่ามาโฮโฮโฮ
โมโหมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
บอกแล้วซื้อตัวใหม่มันเล่นไม่ยอมเชื่อกันไง ไม่ผมผมผมก็ไม่เข้าใจนะว่าตัวใหม่ที่เข้า
ฟาร์มกันเจอกัน
ROV มามันทำอะไรได้อะไรได้ได้ฟาร์มเจอกันได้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 
อุ้ย
<laughs>
ได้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 
กูเรื่องอะไรวะนะขึ้นดาบ
ไม่เป็นไร
ก็บอกอยู่ว่ามันโกงให้เล่นมันไม่ยอมเมื่อกี้บอกไปแล้ว อะไรมาเช้าวันนี้
เอ้ย โอ้
เจ็บปะ
โหยัง
หืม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 อะไรถึงตัวไม่ถึงใจ
โดนนะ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 เอาโดนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไกลเลย
โอ้ย
วิ่งอะ เอา skill สองมาวิ่งอะตอนนี้ ต้องพึ่งพี่โนจริงว่ะตอนเนี้ย
นุนุก็ไม่ไหว
อุ้ย แรงกว่านะ
<chuckles> มาดิ
ไม่ไหวแรงนั่นน่ะ
อุ้ย
ตายซะ
มันโดนอะไรตาย
วันพันเหรอจากวะ
ไม่รู้จักอะดิ ศอก
มามามาอยากโดนปะล่ะ
วันพันของจริงก็นี่มิลิมนี่วันพันของจริง
ตัวกระจอกกระจอกพันนั้น
พันไหน เฮ้ย
กูไม่ได้กลัวโอเมนเลยนะเว้ยกูกลัวไอ้ตัวเนี้ยไอ้มันม่วงเนี่ย
อืมอืมอืม
<chuckles> เอาฟิกเกอร์ฟิกเกอร์อุ้ยเหี้ย
เออ เออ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 อะไร
อุ้ย
ดูขึ้นดาบดิ
อ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
กูโดนแอดลาสไปหมื่นเก้าโอ้โห
โหล
ตอน skill สองคนพร้อมกันนี้คอมกูแหลกเลยอ่ะ
สี่พันสองไอ้เหี้ย
บุฟมาโหด in the dragon in the ในเรื่องนี้คือแม่งโหดกว่ากว่าริมูรุในตอนแรกๆเนาะตอนริมูรุยังไม่ตึง
อุ้ย
ดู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 มันสัตว์ขึ้นเลย
แต่ตอนนี้เนี่ย
เออดูอยู่
เอาโดนนะเอาเออสวยสวยสวยอุ้ยเอา
เออ
โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
อุ้ยเข้ามาตาเข้ามาตาอุ้ย
เออ
ตายเออโอ้ยไอ้ยี่ดูขึ้นดาบไอ้ยี่นี่
สวยสวย อะไรไปเนี่ย
เหี้ยคือแต่ skill ก็เหี้ยเลยอ่ะปลารัวแล้วขนาดนั้นตัวนี้แม่ง skill แม่งสามอันอันสี่อันสี่สี่คูณสามสี่สี่สิบสอง skill อ่ะโอ้เดี๋ยวโดนอะไรนะทำไมมันแรงจังอ่ะ
มันยื่นหน้ามาให้ต่อยเมื่อกี้
มันต่อย ต่อย
โหโหโหเลือดเขาเต็มละตอนนี้แค่แค่บอกตอนนี้เขาหายตัวอยู่ ไม่น่ารอดสกัดกู <laughs> เรียบร้อย
โอ้โหดูดูขึ้นดาบมันดิโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยว dark ก่อนละกันนะเอา
พี่โนมีผมอยู่พี่โนพี่โนอย่าร้องพี่โนมีผมอยู่
dark ก่อนละกัน
มันลงไปแล้วนะมันลงไปแล้วระวังนะ
มา
จานาโมกิเล
มีผมอยู่พี่โน
โซโบโกวากา
<laughs> ขี่มันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยหนีอย่างเดียวเลยวะ
เฮ้ยปล่อยพลังอย่างนี้ได้อยู่
อยู่อยู่
อุ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
ยังไม่เห็นตัวเลยไอ้เหี้ย กูแตกเลย
คือจอมมานะมันก็ทำให้แม่ง skill ไม่ถึงมันก็ไม่ได้ป่ะจริงๆมันควรเอาแบบนี้ไปเป็นแบบมาตรฐานใน RoV เลย
จอมมารหด
เอาที่กูจะดูดิว่าจะจบคุณเอ็กได้ไหมไม่ต้องถึงมือกูหรอก แค่ลำพังเจแอนลาดก็พอ
จะจบแล้วไหมล่ะ
เอา จะไม่น่ารู้ก็ดูเอา
มาโห เวทมนต์เพลิงมังกรหมัดทะลุทลาสถานฟ้าเอาอยู่ฝั่งนี้
ไม่โดน
เชี่ย
อะไรลุง
เห็นเห็นมันไล่ชื่อท่ามากูวิ่งฉีกแล้วใครจะไปอยู่วะไอ้เหี้ย
เฮ้ยฮัลโหล เกมเซนส์มีไหมนี่ต้องให้สอนมะ
ขอโทษครับพี่
อืม
ไล่ชื่อท่ายาวซะขนาดนั้นเขาวิ่งไปยันไหนแล้ว
หมัดทะลานฟ้าทะลุมิติ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตายทำไมเลือดมันเหลือเยอะจังอ่ะ
สกิดมา
<laughs>
โอเมนอยู่ตรง
หมัดจะมาสู้
โอเมนอยู่ตรงนี้ปะ ใช่ปะกูเห็นยืนตะกุ่มตะกุ่มรอดักกูอยู่ มุกเดิมๆมาเอ็มน้องอัพเพจบ้างเหอะ
อืม
แล้วคิว
สุดท้ายสุดท้ายมิลิมก็เป็นแค่เด็กอะเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไอ้คิวเอาดักนะเอาดักนะ อะไรอะไร มาช่วยหน่อยดิ
มาดิ มาดิไปไหน
มาดิมาดิ เหี้ย เนี่ยจอมมารจอมมารคนถัดไปมาแล้ว
มาดิจอมมาร จอมมารกูวิ่งว่ะ
เออเออเยี่ยครึ่งหลอดไอ้ซัดทำไมว่า
ติดติดติดไอ้ มันรอดว่ะ
อืมเออเออเออเหลืออะไรพูด
เหลือครึ่งหนึ่ง
เต็มหลอด
เอามังกรอยู่ดิใช่ป่ะ ขวากัน
ปัปปยาปัปปยา
ปัตยาปัตยากูกลัวกูกลัวกูโดนดักพุ่มหรือเปล่าพุ่มดีหรือเปล่า
โอ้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 
เขาระแวงหมดแล้วว่ะ
โอ้ สตันสตุนอะไรเต็มไปหมดเลยวะ
พลังพึ่ม
มาดิ
อะเด อะเด
<laughs> พลังพลัง
อะเด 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 อะเด
ดูดูดูมันหนีดูมันหนี
อะเด
อืม
หนีทำไมหนีทำไมมากลับมาดิกลับมาดิกลับ
กลับบ้านหิวเลือดแล้วจะตายห่า
หมัดสถานโลกัน
ครึ่งหลอดเดี๋ยวมาแกต่อให้
บึ้ม
เอ้าเอ้ากูผิดอะไรเนี่ย
<laughs> เหี้ยโอเมนกูเดินเล่นนี่
กูไม่เข้าใจว่าทำไมสกัดไม่ตายกับอันติฉีกวะแต่ไอโอเมนไม่มีทางรอดเลยคือมันมีอะไรอธิบาย
เอาสกัดตัวเป็นใหญ่
หมัดวัดหมัดรุ่นๆไหม
ไปดิมาขอรีเลือดก่อนแป๊บนึง
หมัด หมัดลูกผู้ชายอ่ะ
ได้ได้ได้
แต่เป็นลูกผู้หญิงไงคือต่อให้
พี่อะ พี่อะเขาไม่มีหรอก
เจอกันเลนกลาง
ลูกผู้ชายอะ
มา
พี่อย่างเดียว
หมัดรุ่นๆสาวหมัดรออยู่
อื ม
<laughs> ฝันรุ่นรุ่น
เฮีย
โอ้โหเหี้ยดูตัวดิ
โอ้
สงสารโอเมนมาตัวตัวปกติเลย
ไอ้เหี้ยตัวสภาพตอนนี้เหมือนกอบลินในเรื่องเลยไอ้เหี้ย
มันก็ป่า
เออ ก๊อบตัวก๊อบตัวก๊อบตัวไอ้เหี้ยเหมือนกอบลินในเรื่องเลยตอนนี้
ที่ขี่มา หมาในเรื่องยังโหดกว่าเลย
<laughs> ไอ้เก้าตัวกูมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วดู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 แอดลาสดิไอ้เหี้ย
ไอ้ร้านไอ้สกัดเนี่ยไม่จบจบจบแล้วผมขี้เกียจเล่นแล้วทุกคนผมเบื่อ
โอ้ยกลัวแพ้หรือเปล่า
เออกลัวสกัดนะ
อันตีก็ไม่ตายตีธรรมดาก็ไม่ตายไม่ริมกูกูว่าก็ทำมาโกงนะดูเราใส่ไอโอเมนดิไอโอเมนแม่งยู่เลยแต่ดูไอสกัดดิ
โอเมนโอเมนเป่าก็ปิวเลย
ดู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 ไอ้เหี้ยเนี่ยดูมันอมตะ
หรือจริงๆแล้วมันคือจอมมารที่แท้จริงเหมือนกันวะไอสกัดเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่ไงจอมมันที่แบบกล้ามใหญ่ๆอะพี่
มันชื่ออะไร
สกัดอะจำไม่ได้แล้วจำได้ว่ามันมันกล้ามใหญ่นักสู้
บัมหกหมื่น
เอ้า
อุ้ยอะไรอยู่นะ
หกหมื่นเอ้าหกหมื่นโดนโอเมนดูดิแต่ไม่โดนสกัด งงว่ะดูดิเลือดมันดิเฮียอะไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องแล้วไม่ใช่เรื่องแล้ว
นี่บาร์โค้ดนี่
อือเอาดิบาร์โค้ดแล้วไหม บาร์โค้ดแล้วไงข้องใจเลยจ๊ะ
ของใจปะล่ะ
อืม
อย่าโยโก้
อืม
เออ
เออ
โอ้ยเหี้ย
โอเคครับทุกคนครับเริ่มตาใหม่ครับตาเก่า footage มีปัญหาโอเครอบนี้ก็เป็นตัวใหม่นะ
เอออุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เป็นโลก
อุ้ยอย่างเกรียน
ไอโลกไอโลกอุบาทนี่แหละที่กูไป test มาแล้วกูรู้สึกว่าอุบาทนั่นแหละซึ่งไม่มีใครเล่นก็ไม่โลนะ
ต้องบอกว่าไม่มีใครรู้
ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนลืมเหมือนกัน แอดลาสเหรอกูอยากเจอเหมือนกันวะ ตาก่อนเห็นคุณ
แป๊บนึงดิรอไปเสกก่อนมาดิได้หมดอะ
อะไรนะ มาเดมาเดมามาเซอยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนล่ะมาดิ
อยู่ก็อยู่บนเนี่ยตีคลิปอยู่ บอกแล้วเชี่ยโคตร
อืม เนี่ย
โคตรเชี่ยตอน test อ่ะเชี่ยมันไม่ได้เชี่ย skill อะไรมันเชี่ย skill ที่ทำให้มันยิงรัว หนึ่งหรือสองไม่รู้
มันมันไม่ใช่อีรัวมากระแทกหน้ารัวๆ skill สองอะ
ไม่ต้องผม
อุ้ย
ไปไหนล่ะ
ตายแรงโพด
มาเด็กเข้ามาเด็กอยู่ในพุ่มเข้ามาเด็กเข้ามาเด็กแค่ไปเล่นระยะกับไอ้โลก็จบแล้วไม่ได้ยากเลย
อย่างเงี้ยเหรอ
น่ะ
อุ้ย
เออแค่อยากไปเล่นระยะกับมันอยากให้ถึงตัว
ตัวมันตีไกลเหี้ยผมทำไงอะ
<laughs>
อืม
ก็ล่อเลยอย่างนั้นนะ spam skill ใช่ไหมล่ะ
มาดิมาได้หมดอะ
มา
เล่นเป็นแล้ว
อืมทำไมไม่ตายอ่ะ กูงงกูเริ่มงงละไม่งงจริงนะเว้ยตายบ้างไม่ตายบ้างเมื่อกี้ไหนนี้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยโดนสวน
ไม่ถึงไอ้โอ้โห แรงไม่ถึง
โดนสวนไปดิโดนสวนไปดิโอเคเราดันกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมันแบบ
โอ้โห
เกมมันจะยื้อนะ
โอ้ดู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 แม่งดูแม่ง
เออ
กระโดดกระโดดตัวเหมือนกู
เอารีบรีบครับรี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 บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีป้อมเฮ้ยพี่โนก็ตีป้อม
ไม่ ไม่ได้ตีครับไม่ได้ตีเนาะมีหลักฐานไหม
โอ้โหรีบรีบจัดเลยรีบจัดเลยนี่หว่ารีบจัดเลย
เห็นเห็นว่าเป็น กดตีคืนได้ปะล่ะ
ไม่ได้ตีเนาะไม่ได้ตีไอ้สิวเอ้ยสิว กากจัด
ชิวๆ
ชิวชิว
ไม่กลางนะแต่โอ้ย
เจอไอ้ลกไปแล้วกัน
เปลี่ยนตัวมา
เจอ
ไอ้เปลี่ยนตัวมาไม่โดนเหมือนเดิม
โดน
เฮ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
โดนโดนโดน โดน
เหี้ยโคตรตัวโคตรน่าเกลียดเลยเหี้ย
โดนไอ้เหี้ย บอกแล้วอัปปีจัดอะถ้าถึงตัวนะย้ำถ้าถึงตัวแต่ถ้าไม่ถึงตัวก็นั่นแหละไม่เท่าไหร่คุณต้องเล่นยืนระยะดีๆดิถ้าเป็นผมผมเล่นตอนนั้นผมเอาอยู่นะ เอ้ย
โอ้ย
ไม่มีอะไรนี่หว่าตรงนี้
เฮ้ยกูร้องหนอยู่
อืม
ไอ้เหี้ย
แม่งเหมือนตบบอดอ่ะตาแรกว่านั้นนั้นตาสองนิ่งหนักกว่าอีกอ่ะคุณเอ็กไม่ต้องผมขอคนเดียวเลยคุณเอ็กกลับไปยืนบอกไปผมขอหนึ่งต่อสองเลยเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นจอมมารอยู่แล้วไงไหวอยู่แล้วไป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 
<laughs> ต่อมาที่เต้นได้นิดหน่อย
ไม่ไม่เต้นไม่เต้นไม่เหี้ยปากดีเหี้ยปากดีเหี้ยปากดีเหี้ยไม่เอาดิ
<chuckles> โอ้ยเหี้ยกูมาตีบ้าน
เฮ้ยเอาตีมาไว้โอ้รีบเกินลุง
ปากดีไงปากดีโอเคเดี๋ยวผมให้คุณแอ็กอยู่บ่อนะครับ
<laughs> เอาวะ เอาวะเอาวะ
ผมให้คุณแอ็กออกมาอีกทีตอนสิบสิบสามนาทีเลยถ้าพวกคุณจบบ้านได้คุณแอ็กจะไม่ออกมากันแต่ถ้าพวกคุณกันไม่ได้ผมจะปล่อยปีศาจร้ายออกมาแล้วแค่นั้นแหละคุณมีเวลาแค่
โอเคโอเค
แปดนาทีเท่านั้นที่คุณจะได้ดูหนึ่งหนึ่งกับผม ทำไรเบื่อชิบหาย เล่นเป็นเด็กไปได้ซิลเนี่ย
โอ้ โอ้
เหี้ยไอ้ร้านมาเหอะสงสารน้องมันเนี่ย
<chuckles>
เฮ้เฮ้เอา
ขอรีเลือดแป๊บนึง
ไม่โดนได้ไงวะแม่ง skill ตั้งใหญ่ตบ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 
ลองเชิญกันไป
ตบตบ
เดี๋ยวสักสิบ
โอ้ยวิ่งกันบ้านวิ่งกันบ้าน
สิบนาที
ใช่ใช่พูดจะพูดจะพูดอย่างนั้นนะพูดอย่างนั้นโอเคโอเคโอเคเอา dark ก่อนละกันแล้วครับจากนั้นแล้วก็ dark ปล่อยเลยปล่อยไหนก็ได้เล่นบนนะครับคลิปกำลังดี ulti ไปก่อนเพื่อเคลียร์คลิปนะครับนานอย่างนั้นไปแล้วก็ตึ๊ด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 เพื่อให้คลิปเข้าบ้านครับไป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 
รอคลิปอย่า
จังหวะนี้ซิลเข้ามาตีอะไรสักอย่างหนึ่ง ulti ใส่เราไปเราสไลด์
อุ้ยโอ้โหสไลด์ทีเดียวก็ตาย
จังหวะนี้เจออะไรสักอย่างมันขึ้นสีทองนะครับพุบพับพุบพับพุบพับในป่าของเราแล้วก็แอดลาสกำลังเหมือนจะกันเลนบน
<chuckles> อย่านะ
ตึม
โอ้ยโอ้ยแค่คลิปก่อน
ตึมจังหวะนี้คลิปเหลือตัวเดียวเราเข้าไปอุ้มน้องได้หรือเปล่า
อย่านะดูอยู่นะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเคลียร์คลิปไปก่อนคลิปอย่าอย่าใคร้มาห้ามมาเลนนี้ห้ามมาเลยถ้ามา
แต่ละที ไม่มีแต่ไม่ใช่โอ ย
ulti นะ ulti นะ ulti นะอ่าปากดีตุ้ม
แล้ว
ตานี้มาทำไมวะได้เหี้ย
โอ้
เร็ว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 มันจะไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหลือ เอ
<chuckles>
อะไรอะไร
อ
เออจัด
มาดิไปไหน
อะไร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 ไม่โดนไม่โดนกูสูกูสวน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 
ไม่ถึงเลย <chuckles> แล้วเมื่อกี้วิ่งมาอ่ะ
กูสวนไงวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มาติดคุณดาวอยู่รออยู่รออยู่ว้ายไม่เป็นไรเพราะ skill หนึ่งเราเอามาตะวิหนึ่ง
เป็นไงวีหนึ่ง
<laughs>
ได้เฮียคุณแอ็กไป ปีศาจร้าย
เลือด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 
กูกูส่งจอมมารไปแล้วกูส่งมาโฮไปแล้ว
โมโม
มา
โม
มาโฮกำลังนั่งไปแล้วอู้ดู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 ตุ้ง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 นั่นน่ะมา มึงโดนมาโฮยิงไส้แตกแน่
กูดูดูกรอบมันดิที่กรอบยังไม่ลดเลยสุด
กูไปแล้วกูไปแล้วหมูหมูยอมแล้วหมู
นี่อะไรเนี่ยเออ
ไม่ไหว
เอาสวยสวยสวย
อะไรสวยอะไร
ปีศาจร้ายตายว่ะ
ยังมีมาโฮอยู่อีกตัวหนึ่งมาโฮ
ปีศาจตายว่ะ
รอก่อนเจ็ดวิเจ็ดวิแปดหกห้าสี่อีกคุ
ตายตายเอ็มฆ่ามันเอ็มฆ่ามัน
สาม สอง
เอ็มฉีกฉีกฉีก
หนึ่ง มาโฮ
อ้าวไม่มี skill
โอเคได้เวลาจบบ้านแล้วไปกันเลยพอหอมปากหอมคอนะครับคุณดูอย่าไปทรมานน้องมันเลยผม
ฉีกไม่ทัน
ไม่พี่ขอขอขอ
ผมกลัวเล่นนานกว่านี้แล้วเดี๋ยวน้องมันจะหัวร้อนเรา
เอาจะถึงเลขสิบแล้วนะพี่ยาม
เราไม่อยากทำร้ายกันเร็วๆไอ้ตรงนั้นรีบเดินมานะครับ
เดี๋ยวเลขสิบมันจัดให้
มันนี่มันนี่วิ่งมาแล้วไม่ต้องมาไม่ต้องเกิดเอาไม่ตายด้วย
รีบจัด ยื้อไว้พี่โดยยื้อไว้พี่โดยยื้อไว้พี่โดยยื้อไว้ยื้อไว้
<chuckles> ไม่ให้จบไม่ให้จบ
ยื้อไว้
เวนเอ้ยมารจอมมารเลือดเย็นชิบหาย
ยื้อไว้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 
มาโฮ มาโฮวะซอโตโตบุ้ม
โอ้ย
อุ้ย
ฮ่า
ไม่ตาย
เอากูเลยไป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 
ไม่
ไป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 เลย
ทำไมวันนี้รีบจบจังวะ
ไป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 ยิงยิงเออต่อยไปทีนึง
<chuckles> ขอยี่สิบเลยยี่สิบเลย
ต่อยต่อยไปทีนึงต่อยไปทีนึง
อย่าต่อยเลยพี่อ่ะถ้าพี่อยากจบขนาดพี่ก็ต่อยไปเลยผมรู้
มัน
ขอก่อนขอก่อน
พี่อยากจบ
ให้เรามี
อุ้ยสวยสวย
เรามีเขาเรียกว่ากฎของเราที่เราตั้งไว้ว่าเราจะไม่ตีบ้านสดตอนนั้นเราจะไม่มีทำลายเรา
สวยสวย
มันจะรอเราเกิดแล้วมันจะอันติเว้ยเราดูนะ
เรา ไม่มีทางทำอย่างนั้นเว้ย ไอ้เหี้ยไม่โดนใครเลย
สวยสวยสวย
คุณแอ๊กเอามาให้หมด
โอ้ย
เอามันหมดเลยทุกตัวเอามันหมดเอาไปหมดเอ้ยปลาไหลชุบน้ำมันอ่ะเอามันปลาไหลชุบน้ำมันเอามันมันจะมันมันจะมันมันมันเนียนมาหาผม
ตาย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 
มาโฮตูมเพื่อจะตูม
พี่นุพี่นุพี่นุเอาพี่นุเอา
อะไรทำลายยิงอะไร
สวยพี่นุสวยกันกันไว้กันไว้จะ
คุณแอ๊กคุณแอ๊กเอามันในบ้านเลยคาบ้าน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 เลยคาบ้าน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 เลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
คาบ้านเลยคาบ้านเลยคาบ้านเลยเออ
ได้อยู่ได้
ผมไม่ตายไอ้
เออ
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมกันผมกัน
เหี้ย
ไอซิลมันอันติก่อนเว้ยอันติใส่คลิปป่ะเอาตุ้มตุ้ม
เฮ้ย
อะไรยิงเอ้าเหี้ยตาย <chuckles> ครับ
โอ้ยเลย
เฮ้ยซิว มันขึ้นซิวกูกดออกเลยซิว
พี่ยาพี่ยาพี่ยาตำรวจลงพี่ยาตำรวจลงผมไปแล้วพี่ยาตำรวจลงผมไปแล้วผมให้พี่เจ้าไป
จบไปเลย
พี่ยาผมให้พี่โจผมให้พี่โจผม
โอเคทุกคนครับก็นะก็นะ
พี่ยา ผม
ก็ประมาณนั้นนะครับถ้าอยากให้เล่นตัวใดอีกก็คอมเมนต์มาสำหรับวันนี้มิลิมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
ไม่จบจัง